ฮัลโหลครับเอ้ย
จ้าจักมันเป็นอี
เป็นสัญญาณบ่ค่อยดีครับ
ของผู้ใด
น่าจะแม่นของผมนี่ล่ะเอ้ย
มันมี Wi-Fi เนี่ยข่อยมีเสา Wi-Fi อยู่นี่
บ่อืมน่าจะเป็นของผมล่ะครับ ว่าว่าสิโทรหาอยู่ แต่ว่าก็ยังคาอยู่ เห็นส่งเลขให้ผมแต่เช้า
อันว่างไปบัดนี้
ว่างแล้วว่างแล้ว เป็นจังไดคือได้เลขส่งมาแต่เช้าดึกแท้
ฝัน
อืม
ฝันว่าจักจักมีงานหยังแต่ว่าได้เล่นไฮโล
โอ้ ห่วย
ฝันว่าได้เล่นไฮโล
ครับ
บัดนี้อันไปลงไฮโลกับหมู่เขาล่ะ
อืม
หมู่มันลง
ครับ
มันลงสองสองต่ำเต็งสองสองต่ำเต็งสองใบยี่สิบมันพับ กับอีกคนนึงกะเขาเขากับพับคือกัน แต่ว่าเขาพับหาสองมาใส่เขาก็มาเต็งสองบัดนี้ข้อยก็เลยลงสองต่ำข่อยพื้อข่อยบ่พับบัดพื้อใบยี่สิบเลยบัด
อ่า
ข่อยพื้อเลยบัดนี้เขาก็เลยมายักยักก่อนพะนะ
เออ
เพราะอันสิยักไปใส่หาสองแต่ว่ามันบ่ได้ไปใส่หาสองมันไปไปพลาดใส่สามสองบัดนี้
เออ
อันสามสองนั่น
อ่า
เอาเจ้าคือว่าสิยักไปใส่หาสองคือมาพลาดสามสองบัดนี้คนเลยยักขึ้นมาใส่สองต่ำคือเก่า
อ่า
บัดนี้ไฮโลเปิดขึ้นบัดนี้ไฮโลมันมีห้าลูกห้าลูกว่าสองลูกหนึ่งมันไปขี่กันสามลูกหนึ่งมันตั้งอยู่สามสองลูกนี่มันเลยว่าเอาไม้บ่บ่บ่เอาไม้ดอกพวกข่อยถือแล้วก็เลยว่าข่อยถือแล้วสองต่ำนี่ข่อยบ่เอาไม้
อืม
อัน เขาก็เลยว่าจ่ายเงินข่อยมาผู้ใดยักเงินเจ้าของก็ได้ปฏิเขาจ่ายมาเขาผัดพับเงินหกใบนั่นเขาพับสี่เหลี่ยมมาเลยสิได้หกสิบบาทเด้สันดอกถึงทุนถึงกำไร
อ่า
อันเขาก็เลยเอามาให้เขาเลยพับพับเงินเจ้าลองพับเบิ่งสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกใบหั่นล่ะเขาพับมาให้บัดนี้ อันไอ้หมู่นี่ก็เลยว่ากูก็ถือคือกันพะนะเออถูกถือกับมึงก็เอาจับกับเจ้ามือตีละจักสิได้จักบาทบ่ไปไล่ไล่ได้เขาดอกบัดนี้อันเขาก็เลยจับลูกอันไฮโลออก ออกจากกันเลขอันเอี่ยวน่ะมันสิเป็นศูนย์เนาะ
ครับ
เอี่ยวมันสิเป็นอันนั้นเนาะ
ครับ
เอี่ยวแล้วก็อันสองแล้วก็สี่
ศูนย์สองสี่
สองสี่เอียว แม่นสองสี่เอียวนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมันสิถือ
เอ้ยเอ้ยว่าเสมแนมเห็นภาพการเล่นไฮโลเลย
โอ้ย
โอ้ย
วันนี้ข้อยก็เลยอัน ข้อยเลยว่า บ่เอา ข้อยนั่นว่าบ่เอาเอาเฮ็ดใหม่บัดที่นี่ข้อยเลยว่าจั่งซี้เฮ็ดใหม่เพราะว่าเขาโกงแหม
อืม
ไฮโลมันมีห้าลูกเนาะตามที่จริงมันสิมีสามแม่นบ่
อืม อืม
บัดนี้อ้ายหมู่น่ะมันก็เลยจับ จับลงจั่งใดจับขึ้นปุ๊บโอ๊ย อันสามลูกนั้นบ่มีอันลูกหนึ่งบ่มีหยังเลยเด้บ่มีแปนไม่ลายเลยบ่มีบ่มีเลขบ่มีหยัง
อืม ครับ
อันนี้อันข้อยเลยว่าโอ๊ย ไฮโลเล่นของตัวนี้ข้อยเลยว่าจั่งซี้
อืม
เอามาฟาดให้คนเล่นบัดมาเล่นของข้อยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็ก็ส่ำนั่นล่ะว่าแต่ว่าฮู้ว่าตั้งแต่เขาเล่นของนั่นไฮโลวางลงจั่งใดมันก็มีแต่สอง
อืม
สองสี่สองสี่เอียว มันจับขึ้นบ่ได้มาวางลงบ่ได้ก็คือ มีแต่สองสี่เอียวเอาซั่นดอก นั่น ไฮโลนี่มันเล่นของตัวนี่ข้อยเลยวาจั่งซี้เนาะ
อ่า
มันนี่เลยอันเลยสูนเลยหายให้กันก็เลยลูกก็เลยฮู้เมีย
อืม ทบทวนผม บ่ได้ทันเขียนตัวเลขเลยนี่แต่ที่จำจำนี่ก็คือ เอ่อสอง สี่เอียว
มันสิเว้าถือความเก่าบ่ล่ะบ่าวที
เอาก็ลองไล่เลขเมื่อกี้ล่ะเอา เอาเลขที่เอื้อยฝันนี่คือเอาหลักๆนี่ขอคือสองศูนย์สี่หรือสองสี่ศูนย์แม่นบ่
ศูนย์สองสี่
ศูนย์ สองสี่ อ่า
แล้วก็สองศูนย์
แล้วก็มา
ใบยี่สิบเนาะใบยี่สิบพับเครื่องกับใบยี่สิบพื้อ
สองศูนย์ อ่า ฮันนี่ก็สิแม่นหาสองล่ะหลักๆที่จำได้แม่นบ่
แม่นบัดนี้อันว่าเขาอันว่ามักว่าเขาสิเอาไปใส่หาสองจังไดยังยักมาใส่สามสองก็เลยวาจั่งซี้ก็เลยยักขึ้นมาว่ามาใส่สอง
อ่า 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 สองต่ำ
สองต่ำคือเก่า
อืม ก็สิมีแค่นี้ตัวหลักๆของเลขแม่นบ่
เนี่ยก็สิมีส่ำนี้ล่ะ
เออก็ ก็สิแม่นเอ่อ ไฮโลนี่เบิ่งจังใดก็มีแต่เอียวสองสี่
แม่นสี่สองเอียวนั่นล่ะ
สี่สองเอียว
อันตึกกดบัดศูนย์นำซั่นเด้ศูนย์ซั่นแล้วศูนย์นี่เขาว่าเขาโกง
อืม
โกงหยังแต่ว่าของก็ถูกอยู่ดอกแต่ว่าเขาสิโกงว่าเอาใหม่บ่บ่บ่เอาใหม่ดอกไปถูกแล้ว
อืม บ่เอาใหม่ดอกได้เงินแล้ว อ่าไอ้นั่นเด้
ถูกแล้ว
เอื้อยไอ้เลขนั่นเด้อีหยังก็ จ่ายให้เจ้ามานั่น หกสิบบาท
จ้ะ
แม่นบ่
จ่ายมาหกสิบบาทแต่เขาพับมาเขาบ่ได้พื้อมาเด้
มันน่าจะเป็นเลขสามตัวบ่เอ่ย
จ้ะ เขาพับมาเลยเด้
หกสิบบาทนั่นน่ะ
เนี่ยเขาพับมาให้ข่อยเลยเขาบ่ได้พื้อมา
อืม
แล้วจ่ายมาโหลดจ่ายมาซะดีๆซั่นดอก
เออ โอ้ยว้าวว้าวคืออีหลีคักได้สุนี่ เอาหกสิบนี่สิเอาบ่สิเพิ่มบ่หรือจังไหน
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เนาะ
ส่วนมากกันบ่เอาแล้วก็ออกได้ละบัดนี้
อ่าถ้าบ่บ่เขียนนี่ก็สิออกได้ เออไอ้นี่ก็เจ้าเว้าเรื่องเล่นไฮโลนี่ยักไปยักมาจดข่อยแนมเห็นภาพเลย <laughs>
<laughs>
โอ้ โดยปกติเจ้าเล่นอยู่บ่
เสืออีหยัง
ฮะ
ฮะ
โดยปกติเจ้าเล่นไฮโลอยู่บ่นี่
บ่แล้ว
<laughs> บ่
ไปสิฮู้เล่นเนาะ
อ๋อแต่บ่ฝันนี่คือแห้งเลยเอ้ย <coughs> แล้วลูกสาวฝันว่าจังไดเอ่ย
เอาอีใหญ่ก่อนบ่
อ่าโอ้อีใหญ่ก็ฝันไปซินี่
อีใหญ่ฝันเมื่อวานว่าสิเว้าให้ฟังว่ามันมีเรื่องเดียวก็เลยบ่เว้า
อ่า
ฝันว่า ได้ฝันว่าคนมาออกลูกใส่เฮียน
โอ
มาออ้กลูกอยู่นี่ล่ะ
อ่า
เฮียนนี่ล่ะลูกมันผู้น้อยน้อยแม่แม่ค่ะนะผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าผู้น้อยๆฝัน
อ่า ครับ
จ้าเว้ย คนเว้าอยู่แม่
<laughs> สิฟ้าวไปเล่นเกมบ่
กินนม
อ๋อกินนม
สิกินนม
อืม อาจจะไหนต่อเอ่ย
นมใส่ขวดอย่างนี้แหละ บัดนี้มันก็เลยว่าอัน เอามาออกก็มาออกอยู่เฮียนเฮานี่ล่ะแม่พะนะ
อืม
ลูกผู้น้อยๆพะนะบ่ผู้ใหญ่ดอกผู้หญิงหรือผู้ชายบ่ฮู้พะนะ
อืม
ว่าน้อง มันอีมันนั่นออกลูกว่าหั่นล่ะคือมาออก เอาบ้านเลขที่ก็หกเจ็ด
อืม
เด็กน้อยก็สิบ่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ซะบ่หึ เนาะ
อืม
กับบ้านเลขที่นั่นมาออกอยู่เฮียนนี่กับบ้านเลขที่หกเจ็ด
อืมไอ้นี่ไอ้ลูกสาวใหญ่
แม่น
อืม
เอาโอ๊ย
<laughs> ลำบากแน่ล่ะครับท่านผู้ชมอืม
ฟังฟัง
ไอ้คน คนเฒ่ามีลูกนะครับอืม
มึงมันเป็นสิเว้าเรื่องความฝันอีกวะ
<laughs> คนเฒ่ามีลูก
ยังอีกบัดนี้มื้อเช้ามื้อคืนเพิ่นว่า อันอธิษฐานว่าโอ้ยขอเลขลาวนี่เด้อพะนะ
อืม
น้อยนี่ล่ะ
ไอ้นี่ลูกสาวน้อยแม่นบ่
ขอเลขลาวนี่เด้อพอได้ แม่น พอได้ซื้อดอกมันซื้อปุ๋ยให้แม่อันปลูกพะนะ
อืม
ปลูกมันพะนะ ได้ฝันฝันว่าน้องบวช น้องบักอัน บักอันนี้มันเกิดวันที่ยี่สิบสามเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
ฝันว่าเขาบวช นะบอก ลืมจ่อยถามพ่อใหม่สิ
ฝันว่าบวชจังไดต่อ
ก็เลขอันแปดห้านี่ล่ะแปดห้า แปดห้ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจักว่าร้อยหยัง แปดห้าก็จักแปดห้าหยังแต่บ้านเลขที่ว่านั่นแปดสิบเอ็ด มาบวชอยู่วัดนี่ล่ะ
ว่า วันที่วัดแปดสิบเอ็ด
ตัวอีหยังก็ล่ะ ฮะ ตัวหนึ่งเป็นหยังก็ร้อยกับหยังก็ ร้อยแปดห้า ร้อยแปดสิบห้า ร้อยหนึ่งกับแปดสิบห้ากับแปดสิบเอ็ด เอ้า มาหลายตัวแท้ นะ ฝันว่ามันบวชพะนะเขาตีแปดสองสามนี่เลยพระแปดพะนะ
อืม
มันเกิดวันที่ยี่สิบสามกับแปดสองสามพะนะ ยี่สิบสองมาขึ้นเออมันเกิดวันที่ยี่สิบสองมาได้แต่ แปดสองสองกันดอก
เอา อันนี้เป็นเลขเล่าบ่
มันขอ มันขอเลขเล่าได้นี่อันมือนั่นอันเจ้าเขียนลงบ่ยี่สิบนั่นเห็นบ่ ข้อยถือเลยยี่สิบบาท
บ่ อืม มือมือนั่นเนาะ
เจ้า
มันออกสองศูนย์เนี่ย
แม่นเจ้าบ่ได้เขียนเด้
บ่ได้เขียนบ่
อืม
เอา บ่แม่นเขียนอยู่บ่
เอฟซีเพิ่นขอเลขเลขเล่าอย่างดีแต่ว่าเพิ่นตีเอาคือบ่แต่ว่ามันมีล่ะสองศูนย์
แต่ผมเขียนบ่บ่ผมบ่มั่นใจนะ
สองร้อย เจ้าบ่ได้เขียนดอกข้อยว่า
บ่ ห่วย
เจ้าเขียนไปแต่สองร้อยเจ้าบ่ตัดสองศูนย์
โอ้ยก็สิตัดเอาเองแน่ล่ะเนาะ
เลขสองศูนย์นี่ประจำเลยเนาะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เขียนบ่มื้อนี้ที่บอกตัวเก่าอีก
มื้อนี้ มื้อนี้ของเอื้อยนะบ่
แม่น
ของเอื้อยจะมีศูนย์สองสี่ สองศูนย์ห้าสองสามสองแล้วก็หกศูนย์ แล้วก็เลขลูกสาวใหญ่นี่คือหกเจ็ดกับสี่หนึ่ง ไอ้ลูกสาวน้อยนี่คือเลขเล่าขอเลขเล่าเมื่อคืนแม่นบ่ เออเลขเล่าเมื่อเมื่อคืนนี่คือผม เอ่อเขียนเป็นหนึ่งแปดห้าแล้วก็ แปดหนึ่งแปดสองสองแปดสองสามมันเขียนผิด เลยเว้ามาผิดก็เลยเขียน
ผิดก็เขียนไปโหลดราคามันออก
อืมอันนี้เป็นเลขเล่าเนาะ
จ้ะ ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอาเนาะ
เออเอาโอ้
ร้อยร้อยหนึ่งกับแปดห้ากับแปดหนึ่งเท่านั้นล่ะ
อ่า อืมอันนี้เป็นเลขเล่า
มันบวช บวชเป็นพระกับแปดสองสองส่ำนั้นล่ะ
อืมอายุยี่สิบสองบวชพระพระกับแปด เอานะครับเพราะว่าเอ่อมื้อนี้ก็เป็น
ตัวอัน ตัวมันเด็ดๆน่ะมันว่าแปดห้าละ
แปดห้าบ่ อืม จัดเด้อแปดห้ามื้อนี้นะครับท่านผู้ชม เอ่อถ้าสามตัวนี่แปดห้าบ่ได้เขียนเลขสองตัวให้นะครับตัดเอาในสามตัวเลยไอ้นี่เลขล่างสุดนี่คือเป็นเลขเล่านะครับเลขเทิงนี่คือเป็น เอ่อรัฐบาลเนาะนะครับแต่ว่าของแม่เพิ่นฝันนี่เอ่อส่วนมากงวดที่แล้ว สองร้อยถ้าผู้ใดตัดเล่นก็สองศูนย์อยู่อืมแอดบางเทื่อแอดเขียนสามตัวบ่ได้เขียนสองตัวให้เนาะมีหยังเพิ่มมาเอ้ย
บ่ก็แล้วแต่เพิ่นสิมักว่าเลขลาวเลขไทยค่ะมันออกเลขลาวแล้วมันก็บ่ไปออกดอกเลขไทยอะค่ะ
ครับผมครับ
เนาะ
ครับแมนแมน
จ้ะ
ก็บ่แน่เสมอไปดอกเอานะครับก็ขอบคุณเอื้อยหลาย ๆเด้อที่แบ่งปันแนวทางครับ
จ้ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ